สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนถึงมองทุกบอนบรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณสามโมงกับสิบหกนาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วันพุธ วันที่สี่พี่น้อง กาสองมือสามมือเลยพี่น้องฝนตกลิ้นยิงบ่ขาดบ่เศร้าตกห้ามผาห้ามพร พี่น้องตลอดเลยมื้อนี้นาตาลีก็สิพาไป ไปหมก ปลาซิวน้อยนึกว่าปิ้งลืมพี่น้องเขาอ่านมาคำเฮ้อ ไปเลยค่ะ ปลาซิวพี่น้องใบมะขามผักอีตูใบผักโหม เครื่องปรุงน่ะกำลังจิตำอยู่นี่แหละ ที่ทางตำน้ำลัง ผู้พ่อก็คือเก่าพี่น้องไม่ได้เห็ดอยู่เห็ดกินคือเก่า ไม่ได้อยู่ไม่ได้เช่าพี่น้องสุขุสุคน โอ้ยสิบอกให้ฟังพี่น้องเว้ย กินเก่ง <laughs> กินเก่งเฮ็ดอิ่มไปนอน ไปนอนรับตาซึมๆอยู่ ซักเออกินแกงเฮ็ดแล้วก็ซักผ้า แล้วก็ไปนอน นอนแป๊บเดียวพี่น้อง ฝนพามาตกห้ำ อันห้ำผามีมุ้งมีผ้าห่มมีเสื่อ อืม เพื่อหูเมื่อมันเปียกเบิดพี่น้องอืมเนี่ยมาโพดโพนาตาลีอ่ะบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ว่าใครจะไปอยู่ไกลซะก่อนพี่น้อง อยู่ไกลพ้นเนาะ ยื้อบ่ถึงเอามาอีก เฮ็ดนี่บ่โขกข้าวนะพี่น้อง ตำเครื่องก่อน แน่นท้องเด้พี่น้อง ปิ้นบ่ถือ เออ บักพริก บักพริกอันนี้บ่ได้เผ็ดนะพี่น้อง แดงหั้งบ่เผ็ด นี่นะ เฮากัดก็สินัวๆสิหวานๆเผ็ดๆหลายโพด เฮาก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยพี่น้องเฮาสิตำใส่อันนี้แหละใส่ปลานี่ ปัดโธ่ แล้วรสดีเฮาใส่เลย หกต้น เอาแซ่บๆเอาฮ้อนๆพี่น้องหมกสุกหมกสุกแล้วฮ้อนๆข้าวเหนียวคุย ไว้นี่แหละพี่น้อง เขาก็มาปรุงมันนี่นะ ปรุงอยู่โคกพี่เด่นเพื่อที่ซีมได้เด้ มักเค็มก็ใส่เค็ม มักน้อยหนึ่งก็มักนัวน้อยหนึ่งก็ม่วนนัวปานกลางก็ลงส่ำนี้ คือสิหลายเติบพี่น้องปลามันหลายเติบ อืมพอดี อีกน้อยหนึ่ง อ้าวคือมีในหมกข้ออยู่ แมงวันกับที่แต่บ่เปิดเนาะหลักเขาโลด อืมแมงวันกับปลาเดชเข้ากันอำลาม ว่าอย่าว่าจะเข้มได้ เออ เฮาก็สิมาหมกพี่น้องบัดนี้นะ นอนตื่นพอจะกินหมกปลาซิวพี่น้องอืม นี่นะ ห่วงหาห่วงสิบ กินแล้วก็นอนเว้นอีก <laughs> ไปนอนเว้นนอนยังบ่แลงนะบัดนี้นะ พักผ่อนบ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องเฮ็ดคลิปนะ อืม บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ไผจะว่าแนวใดก็ว่า อืม เอาขึ้นมา ไผจะว่าแนวใดก็ว่าบ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องอุ้ย อืม ทั้งเฮ็ดคลิป ทั้งซักผ้าอืม บ่ได้อยู่บ่ได้เซา อันนี้เอาห้องก้นเนาะห้องใบตองตัวนี้อื้อแค่นี้ ส้มนี่ไว้ข้างบนส้ม เทไปเลยพิตาปลาตัวใหญ่นี่พี่น้อง โอ้ย หาเตรียวสิเทลงโคก อ่ะทางเลย เทลงเลย ว่าจะเทลงโคกว่าสิเฮาว่าสิ ว่าสิคนอยู่โคกคณะพี่น้อง นี่นะว่าสิคนอยู่นี่แล้ว อืม ที่เป็นข่อยเป็นบ้าเป็นงัวอือ นี่แหละกระแทกคือกันมันก็ มันกระซึนกันคือเก่าพี่น้องเนาะ นี่นะผักอีตูนี่นะไม่ใช่สิบ่แซ่บพี่น้องหอมๆมันหวน โอ้ยยังมาคุยังมากัด นี่นะปลาขาวนานะ บ่ายขาวหุ่นห่ออื้อแซ่บ บอกว่าลืมนะ อืม ลืมอีกแล้วนี่นะนี่ ปฏิใส่มักเล่นกึกนี่นะพี่น้อง อืมลืม เรามาพูดเรามาพูดแท้อืม อืม ยุ่งของกันมันนี่พี่น้องเป็นแต่แซ่บแต่นะคุณนะ อียังพามากัดเท่านี้นะบ่ โอ้ย นี่ แต่เมนว่าขาดพี่น้อง ตอนมุกเราไม่ได้แนบเบิ่งกล้องเด้อเพราะย่านมันย่านผับบ่ถือ นี่เขาก็มามัดเข้ากัน นี่อือ นี่นะ อืมขักปะทูพี่น้อง อุ่นโต้นอยู่ ถ้าชีพนับกันพี่น้องเบิ่งจบๆคลิปพี่น้องวันอ้าวคือบ่เห็นเบิ่ง คือบ่เห็น นี่ ถ้าชีพนับกัน เก็บเครื่องเก็บของมาทาเบิ่งนับกันเด้อ รอรุดเบิ่งว่าสิแซ่บบ่เฮาหมกแบบนี้ นั่งทามุก <laughs> นุ่งเสื้อนะ คือใหญ่นะพี่น้อง ก็มากินมักแตงสุก มักแตงหัวมักแตงสวนมักแตงไห่มักแตงหน้าพี่น้องอื้อแซ่บแท้ๆขึ้นแต่ดำไห่ดำหน้าในหิวเข่าในล้วนย่างลวงกับสวนมักแตงพี่น้องอื้อแซ่บ หน่วยได้หวานได้กิน หน่วยได้หวานโยนถิ่ม มักแตงนี่พี่น้องเอ้ย นี่นะ ปุดออกๆอยู่ แต่แซ่บเพลงมัน อย่าพาไปใช้พี่น้อง ถ้าบ่ายเข่าน้ำกันเด้อ เอาปากพริกปากเบี้ยว มันฮ้อนเราก็เลยแก้เสือตอนนั้นนะ กำลังผดหัวปักหัวขวมอยู่ ไปแต่แซ่บนะ เมื่อนี้ก็ว่าสิไปตลาดอันนั้นพี่น้อง ไปซื้ออัน ผักกันจอง ผู้อยู่ตลาดดงผู้เพราะว่ามืดผ้ามืดฝน เลยบ่ได้ไปซะน่าคือว่า ซื้อผักกันจองมามาป่นป่นใส่ปลาแดกใส่แจ่ว มีเผ็ดมีเค็มมีเผ็ดมีเค็มนัวๆนะพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆคุยนะแซ่บอื้อ อย่างท่านในนางอยากพี่น้องอื้อ พุดสิสุกแล้วเด้นี่นะ ไปเลาะเบิ่งในตลาดดูมันสิมีเครื่องเขาขายสัตว์ป่าพี่น้อง มีแลน มีนก มีงู มีปู มีปลา มีอิหยังหลายอันหลายแนว แต่ว่านางย้านงูพี่น้อง ไปไกล ย่างไปไกลงูแล้ว โอ้ย ขนหนาวลุกวาบๆตกใจ อื้อ ย้านงู คนขี้ร้ายก็อยากย้านงูเนาะพี่น้อง โอ๊ย คือสิสุกแล้วพี่น้อง ฮ้อนๆๆๆๆๆ แล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อแล้วล่ะค่ะ แล้วแล้วค่ะ เป็นจั่งใดหน้าตา เป็นตากินบ่พี่น้องหรือเป็นตาย้าน ส่องเบิ่งส่องเบิ่ง โอ้ย จะเป็นใหญ่แท้ ป๊าด พี่น้องเป็นตากิน หั้นนะ เป็นตากินพี่น้อง คักขนาดเลย นี่ใบมะขาม ดังๆพี่น้อง ข้าวร้อนๆคุย <laughs> ข้าวเย็นยังบ่ได้ร้อน คุยๆเลย อืม อืม มันเนาะ อันนี้แล้วข้าวเหนียวร้อนๆคุยกับหมกปลาชีวพี่น้อง บ่แม่นมันแซ่บ อื้อ ถือกินขี้ต้มจักหน่อย พี่ โอ้ๆ โอ้ๆ ร้อนๆขออนุญาต อืม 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 บ่แซ่บสิไปอยู่ไสพี่น้อง อื้อ คือเสียงเด็กน้อย อือฮึ แนวแซ่บแนวนัว อาหารบ้านนอกพี่น้อง มันร้อนก็ยามมันค่ำ บ่ต้องห่วงห้าห่วงสิบ มีม่วนก็ม่วน มีกินก็กินเนาะ อื้อ นี่แซ่บใจร้อนๆคุยโลด อื้อ อื้อ บ่ได้สอบบ่ได้สนนำไผเนาะ อื้อ มันอยากตกก็ตก มันอยากแดดก็แดด กิน ลืมเอาบ่วงมาพี่น้อง อื้อ ฮ้อน งวกหน้างวกหลัง บ่ได้เค็มพอดี นัว เค็มหน่อยหนึ่ง เผ็ดหน่อยหนึ่งแซ่บ ส้มหน่อยหนึ่ง จั่งซี้ล่ะบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อื้อ อือ โอ๊ย อือ โอ๊ย ร้อน มันก็หอมห่วยๆพี่น้อง หอมขี้ตมมันหอมจั่งใด อืม กินข้าวอยู่แคมทางผู้บ่าวอยากแนม ผู้บ่าวอยากแนมอย่างนี้มีบ่ได้สน กินโลด ก้างขูดเอา <chuckles> อืม แต่มันมามันพี่น้อง มัน อืม บ่ได้ถิ้มผักก็กินโลด อืม แซ่บ <chuckles> แซ่บ คนแนวปรุงแล้วจั่งหมกเนาะ กินอยู่เบิดมื้อกินอยู่เบิดวัน คุณนักเลี้ยวเนี่ยมีกินและกินพี่น้อง อื้อ มีม่วนและม่วน เอาเลย ความแซ่บอยู่นี่ บ่ต้องห่วงห้าห่วงสิบพี่น้อง อื้อ คุยใส่คุยใส่นี่ นี่ โอ๊ย ใบมะขามดอกอันนี้คูดบ่ได้ดอก อืม แต่เก่ามันสิขมพี่น้อง อื้อ อยู่ซื่ออยู่ไม่ขมนะ <laughs> หน้ากะสีชมพูอ่องต่องทางผู้สาวไปน้อยขึ้นใหม่ <laughs> แดดส่อง ข้อยยำหัวปลาก็แล้วแซ่บๆ อืม อืม แซ่บแท้ๆขออนุญาตเด้อ ตะกี้น่ะไป ไปไถ่ต้อนนำพ่อใหญ่ น้ำเต็มห้วยพี่น้องไปยามลี้ยามต้อน คือปลาขาวปลาโคปลาขาวปลาซิวนะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย ทำสิกินทำสิหมก เฮาบ่อยาก ป๊าดโธ่พี่น้องคักขนาดเลยพี่ ความแซ่บความนัวบ่ได้ปรานีไผพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านนอกบ้านนา แซ่บ ฮ้อนๆ อืม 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 พอดีพอดี ไปแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆที่คุณทุกคนมาเบิ่งมาชมนางพี่น้อง สบายดีสวัสดีค่ะ